สวัสดีครับ ผมกงจักร ใจดี นักแปลรวมโลก ผู้ซึ่งทำงานแปลให้ท่านนะครับนี่ก็คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงานของเรานะครับ และนี่ก็คือห้องทำงานอันแสนจะกว้างใหญ่และน่าอยู่ เป็นธรรมชาติอันทำให้สมองของเราสดใสในการแปลงานให้ท่านนะครับ Hi, my name is Kongjak Jaidee. I'm the World Unification Translator who translate your documents for you. I work in this office, very big one and very natural. Clean air that makes me have bright brain <laughs> for working for you. และข้างหลังผมนี้ก็คืออนุสาวรีย์รวมโลก อันเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพของมวลมนุษยชาติทั้งหมดทั้งมวลนะครับ